ไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือทะเลสงขลาที่สวยได้ไม่แพ้ทะเลฝั่งอันดามันเลย อีกทั้งยังมีกิจกรรมให้ทำมากมาย ทั้งเดินป่า ขึ้นเขา ปีนหน้าผา ดำน้ำ พายคายัก และทั้งหมดนี้ก็อยู่ที่เกาะหนู เกาะแมว ซึ่งเกาะหนูเกาะแมวที่กล่าวมานั้นก็อยู่ไม่ไกลจากหาดสมิหลาในเมืองสงขลานั่นเอง
ตรงนั้นจะเป็นนางเงือก ตรงโน้น แล้วก็ ฝั่งตรงข้ามอ่ะจะเป็นเกาะหนู แล้วก็ข้างหลังเกาะหนูก็จะเป็นเกาะแมว แล้วก็เดี๋ยวเราอ่ะ จะพาไปเที่ยวนะคะ นั่งเรือไปที่ เกาะหนูกับเกาะแมว
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือนะคะกำลังจะรอขึ้นเรือไปเกาะหนูเกาะแมวนะคะ
ท่าเรือสองเลคือที่ที่เราจะใช้ลงเรือเพื่อเดินทางไปยังเกาะหนูและเกาะแมว ซึ่งท่าเรือจะอยู่ใกล้กับร้านอาหารซีเบตบาร์
เขาบอกว่าให้จอดรถไว้ ใต้ต้นไม้นะคะ เพราะว่าใช้เวลา นานเลยทีเดียวสำหรับทริปวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรือเรามาแล้วนะคะ
บริการเรือหางยาวนำเที่ยวเกาะหนูเกาะแมวมีอยู่หลายเจ้า จะเช่าเหมาลำหรือจอยทริปไปกับนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นก็ได้ ในทริปนี้เราเลือกใช้บริการ one day trip ของอิรวดีทัวร์ เป็นเรือกอและที่มีลวดลายสวยงาม จอยทริปไปกับนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่น ในราคาคนละ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น แต่เราต้องนำอาหารมาเองนะคะ เพราะทางทัวร์จะมีแค่บริการนำเที่ยว มีไกด์คอยดูแลและให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ หรือถ้าใครจะเช่าเรือคายักก็จ่ายเพิ่มอีกลำละ สองร้อย บาท เกาะแรกที่เรามาถึงก็คือเกาะแมว ซึ่งเป็นเกาะขนาดเล็ก การจะเอาเรือเข้าจอดที่เกาะแมวได้จะต้องเป็นช่วงที่คลื่นลมสงบเท่านั้น เพราะรอบๆเกาะแมวมีหินค่อนข้างเยอะ บนเกาะแมวมีโพรงเล็กๆเรียงกันสามช่อง มองดูลักษณะคล้ายถ้ำ ข้างๆกันมีหินตั้งเด่นอยู่ด้านหน้า ไกด์บอกว่านี่คือหินนายพลที่คอยเฝ้าหน้าปากถ้ำ นอกจากนี้รอบๆเกาะก็ยังเป็นแหล่งปะการังแข็งที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ และแล้วเราก็ได้เทียบท่าบนเกาะแมว ซึ่งมีชายหาดเล็กๆให้เรือเข้าจอด แต่ด้วยความขี้เกียจถอดรองเท้าเดินลุยน้ำ น้องสตาฟเรือก็ช่วยส่งเราขึ้นฝั่งแบบไม่ต้องเปียกน้ำเลย บริการทุกระดับประทับใจจริงๆค่ะสำหรับทริปนี้
ถึงแล้วนะคะเกาะ แมว
เกาะแมวเป็นเกาะขนาดเล็ก ส่วนที่เป็นพื้นดินก็มีเพียงเล็กน้อย พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นโขดหินและรอบๆเกาะมีสาหร่ายทะเลและยังเป็นแหล่งปะการังน้ำตื้นที่สวยงาม
มันไม่มีชายหาดนะ ที่เกาะแมวเนี่ย ก็จะมีเป็นโขดหิน แบบนี้เลย
ไกด์นำเราขึ้นเกาะเดินลัดเลาะไปตามโขดหิน พาเราไปยังถ้ำและหินนายพลที่เราเห็นตอนนั่งเรือเข้ามา และยังช่วยหามุมสวยๆให้เราถ่ายรูป
นี่นะคะ เรามาเจอถ้ำนะคะ ถ้ำเล็กๆที่เต็มไปด้วย กองขยะทั้งนั้นเลย
ระหว่างทางเดินไปหินนายพลเราเจอถ้ำเล็กๆ ภายในมีขยะที่น้ำทะเลพัดมาจากชายฝั่งกองรวมกันอยู่มากมาย ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยสวยงามนัก ถ้าพวกเราทุกคนช่วยกันไม่ทิ้งขยะเกลื่อนกลาด หรือช่วยกันลดการสร้างขยะ ธรรมชาติก็จะสวยงามและไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะคะทุกคน เมื่อเรามาถึงหินนายพล เราต้องเดินไปอีกฝั่ง มองดูแล้วใช้จินตนาการเอานะคะ ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วเราก็เดินวนกลับทางเดิม
เกาะมันวนรอบไม่ได้นะคะ เราต้องเดินกลับทางเดิม เว้ย เปียก
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
ขึ้นจากเกาะไกด์ก็พาอ้อมมาอีกฝั่งของเกาะแมว ตรงจุดนี้จะเป็นจุดพายเรือคายักและดำน้ำดูปะการัง ก่อนออกจากเกาะแมวเราก็ลงมานั่งเรือคายัก ให้เรือกอและลากไปจนถึงเกาะหนู ความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละทุกคน ใช้เวลาไม่นานเราก็มาถึงเกาะหนู ซึ่งมองดูก็มีรูปร่างคล้ายหนูจริงๆ ส่วนที่เป็นหางหนูมีหินสีส้มอมชมพู ตรงนี้จะเรียกว่าหน้าผาชมพู ใต้หน้าผามีถ้ำเล็กๆที่สามารถพายเรือคายักเข้าชมได้ แต่เนื่องจากกรุ๊ปทัวร์ของเราพายเรือดำน้ำกันที่เกาะแมวกันจนเหนื่อย ประกอบกับเป็นเวลาใกล้เที่ยงแล้วด้วย อาการเหนื่อยข้าวตามภาษาถิ่นใต้จึงเกิดขึ้น ไกด์จึงพาเราอ้อมไปอีกฝั่งของหน้าผาเพื่อขึ้นไปพักทานมื้อเที่ยงกันก่อน สะพานตรงนี้เราเห็นหลายๆคลิปเขาชอบมากระโดดน้ำเล่นกัน แต่กรุ๊ปทัวร์ของเราไม่มีใครกระโดดน้ำเล่นสักคน ทุกคนเดินตรงไปหาที่นั่ง และทานมื้อเที่ยงที่เตรียมมาเองกันเลย
ว่ามาจากไหน
เราเจอไก่อยู่บนเกาะด้วยนะ หลังจากทานข้าวเสร็จเราก็มีเวลาเดินสำรวจเล็กน้อย ที่นี่มีสถาบันวิจัยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งที่ถูกทิ้งร้างไว้ และมีร่องรอยการมาตั้งแคมป์ค้างคืนของนักท่องเที่ยวบนเกาะด้วย อ๋อ แต่ที่นี่ไม่มีห้องน้ำนะคะ ใครปวดหนักปวดเบาก็ตัวใครตัวมันละค่ะ
ตรงนี้มันก็จะมีเนินทรายเล็กๆอยู่นิดนึงนะคะ ที่เกาะหนูนะคะ
หลังทานข้าวเสร็จก็ได้เวลาเดินขึ้นเขาเพื่อสำรวจธรรมชาติบนเกาะหนู
ค้างคาวแม่ไก่ คือทางที่ขึ้นมานะคะ อุ๊ย สะดุดรากไม้นะคะ
เดินขึ้นมาถึงครึ่งทางเราก็เจอกับซากปรักหักพังของเจดีย์โบราณที่มีอายุกว่าพันปี
คืออิฐดินเผานะครับ ผลมาจาก สายฟังอยู่ในสมัยศรีวิชัยนะครับเพราะว่าลาสุดมรดกโลกสำรวจ หรือปรากฏก็นั้นไปเอ็กซเรย์นะครับอายุก็มันมันพันสองร้อยปีมาแล้วนะครับ
ว้าว ในที่สุดเราก็เดินขึ้นมาถึงจุดชมวิว และทัศนียภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าก็ทำให้เราตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียว เพราะไม่น่าเชื่อว่าทะเลสงขลาจะสวยงามได้ขนาดนี้
ไม่น่าเชื่อนะคะว่านี่คือทะเลที่สงขลานะคะ เราอยู่ที่เกาะหนูนะคะ ทะเลสวยมาก
มาถึงริมหน้าผาไกด์จะคอยดูแลนักท่องเที่ยว เพราะจุดนี้เป็นจุดที่อันตราย เพราะเป็นหน้าผาสูงชัน และยังคอยจัดท่าทางให้นักท่องเที่ยวโพสท่าถ่ายรูปอีกด้วย
ดูเส้นทางก่อนตอนดูตัวทับนะครับดูเส้นทางก่อนเราลองเทปทีนี้เราจะลงไปในหน้าผานะครับ อืม
เฮ้ยเสียว ขาสั่น
เราไม่คือเราทำทางไปนะครับ ต้องลองใช่หรอก จะเราจะ ดูจิตมานะครับ จะบอกเลยว่าไม่ได้ ต้องคิดด้วยว่าเออต้องเซฟตัวเองก้าวขาต้องถือให้ระมัดระวัง หน้าผานะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าจะขึ้นไปเองหรือจะขยับแบบไม่บอกผมนะครับผมจะปล่อยนะครับเราโยกกันนะครับ
โอเค
หลังจากโพสท่าถ่ายรูปและนั่งพักจนหายเหนื่อย ก็ได้เวลาที่เราจะต้องปีนลงไปด้านล่างของผาชมพู มาถึงจุดไฮไลท์ของการมาเกาะหนูในทริปนี้กันแล้วนะคะ นั่นคือการปีนลงไปยังผาชมพู ซึ่งต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ เราปีนลงไปช้าๆ นั่งพักไปบ้าง ถ่ายรูปไปบ้าง ไม่รีบ เพราะเรารอให้นักท่องเที่ยวคนอื่นๆลงไปก่อน อ่ะ ลงมาถึงแล้วก็ขอโพสท่าหน่อยละกัน ถ่ายรูปให้คุ้มกับที่เหนื่อยปีนลงมาหน่อย หลังจากถ่ายรูปจนพอใจแล้ว เราก็เดินกลับอีกทางเพื่อไปยังจุดจอดเรือที่สะพานในตอนแรก หรือจริงๆแล้วถ้าใครไม่อยากเดินขึ้นเขาให้เหนื่อยก็ให้เรือมาส่งที่ผาชมพูเลยก็ได้ แต่ไหนๆมาแล้วเราก็อยากเก็บให้ครบทุกจุด และเชื่อว่าหลายๆคนที่อยู่สงขลามานานเหมือนเรา อาจจะยังไม่เคยมาเที่ยวเกาะหนูเกาะแมวแห่งนี้ ลองมาเที่ยวดูสักครั้ง และขยะทุกชิ้นที่เรานำมาก็เอากลับไปด้วย เราจะไม่ทิ้งขยะใดๆไว้บนเกาะทิ้งไว้แค่รอยเท้าและความทรงจำ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า